สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับแล้วก็อยู่ในนอสตานิว ครับ วันนี้นอสตานิวมารายงานผลตลาดหุ้น นะครับ ของประเทศเวียดนามประเทศลาวนะครับของสปป.ลาว นะครับ ว่า ผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ของวันที่ 7 นะครับแล้วก็ชี้แนวทางของวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับดูครับวันที่ 7 สรุปผลของวันที่ 7 นะครับ ทั้งหมด 11 ตลาดหุ้นนะครับ ผิดไปไม่เข้าหลุดไป 3 ตลาดหุ้นคือลาวสตาร์ ฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติหลุดไปนะครับเหลือนั้นถูกหมดครับ หลุด 3 ตลาดหุ้นถูกหมด ถูกไปทั้งหมดนะครับ 8 ประตูนะครับใน8 ตลาดหุ้นที่เหลือนะครับ 9 10 11 คือหลุดไป ที่คาดสีแดงคือหลุดไปนะครับนี่คือ ในรุ่นหน้าจอครับแล้วก็ตัวจับคู่ครับที่ผมมาร์คสีเหลืองคือถูกครับแล้วก็กล้าถูกไว้ นี่คือผลงานวันนี้สำหรับวันนี้ครับ แล้วก็ พี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ พี่น้องที่อยู่ใน Facebook มาดูแนวทางของวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 นะครับ พฤศจิกายน 2564 นะครับ เลขล่างของฮานอยพิเศษคือ 33 ฮานอยปกติธรรมดาคือ 79 ครับแล้วก็ฮานอย VIP คือ 02 เอามาลุ้นหน้าจอครับ เห็นได้ว่าแถวที่ 1 มีแต่8มาครับ 8786 8786 81 82ระวังมันจะออกครับ มีเปอร์เซ็นต์ออกสูงมากเลย นะครับ ส่วนแถวที่ 2 79 ครับจะมี 89 48 83 39 39 มา 2 ครั้งครับ ครับ252 มีสิทธิ์ครับ868 ในแถวหนึ่งก็มีสิทธิ์ ส่วนข้อมูลของ 02 ของฮานอย VIP จะเห็นได้ว่าครับ 83 จะไปซ้ำกับแถวที่ 2 32 ก็ไปซ้ำกับแถวที่ 2 39 ก็ไปซ้ำกับแถวที่ 2 96 97 เพราะฉะนั้น เลข 9 เลข 3 เลข 8 ถ้ามีปนอยู่ใน 3 แถวนี้มีสิทธิ์ออก 100% ครับ ประกบคู่นี่ครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับประกบคู่อักษรลอลิงคือติด 9 ติด 3 ติด 8 แต่ดอกจันอยู่ข้างหน้า ก็หมายความว่าตัวที่มันซ้ำกันแหละครับ มีข้อมูลทั้ง 3 แถวนี่ซ้ำกันน่าจะออก เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่ามันเยอะครับ ท่านเอาเฉพาะกาดอกจันไปเล่นก็ได้ ก็จะถูกเหมือนเดิมนะครับทั้งหมด 11 ตลาดหุ้น ไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงเฉพาะฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติธรรมดาแล้วก็ VIP ถ้าที่ชื่นชอบฮานอยครับ แคปหน้าจอครับ ข้อมูลเหล่านี้ครับสามารถนำไปใช้กับตลาดหุ้น ของ เกาหลีครับ มาเล นิเคอิของญี่ปุ่นสิงคโปร์แล้วก็ในหุ้นไทย นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาแล้วครับขอความอนุเคราะห์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยครับ เพราะเราจะได้อยู่กันนานๆแล้วท่านก็จะถูก ตลาดหุ้นทุกวันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ